สวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในคลิปวิดีโอนะครับ วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรามาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เรื่องภาพตั้งโต๊ะนะครับ ว่าภาพตั้งโต๊ะนั้นนะวันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนทำภาพตั้งโต๊ะ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ง่ายๆ รอบๆตัว มาทำภาพตั้งโต๊ะง่ายๆกันนะครับ โดยไม่สิ้นเปลืองวัสดุใดๆนะครับ เราสามารถหาวัสดุรอบๆตัวมาทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับนักเรียน ครับนักเรียนเคยเห็นภาพเหล่านี้ไหมครับ เวลาเรานะครับไปเห็นโต๊ะทำงานนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นที่บ้านเรา หรือไปที่สำนักงานใดๆ ก็แล้วแต่มักจะมีภาพเหล่านี้นะครับ ตั้งอยู่บนโต๊ะ หรือว่าอาจจะเป็นปฏิทินที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนะครับ แต่วันนี้เราจะทำกันง่ายๆนะครับ คงไม่ต้องถึงขนาดในรูปที่คุณครูมายกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ เอากระดาษนำมาทำง่ายๆกันเราฝึกกันเป็นขั้นต้นก่อนนะครับนะเรามาฝึกฝนนะให้เกิดการเรียนรู้นะแล้วเราก็จะได้มีจินตนาการและคิดสร้างสรรค์ต่อไป นะครับ อันนี้คือภาพที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานต่างๆนะครับ แต่เราก็สามารถทำได้นะครับ ภาพตั้งโต๊ะมาประดับโต๊ะนะเรียนของเราก็ได้ หรือโต๊ะเขียนหนังสือในห้องก็ได้ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ ภาพตั้งโต๊ะจากกระดาษนะครับ ของประดับตกแต่งบ้านที่นักเรียนสามารถทำได้ด้วยตัวเองตามความคิดสร้างสรรค์ วัสดุอุปกรณ์นะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำภาพตั้งโต๊ะนั้นมีอะไรบ้าง 1. กระดาษ A4 อันนี้หาได้เลยนะครับ นักเรียนนะครับ ในบ้านเราก็มีอยู่แล้ว 2. ดินสอ 3. กระดาษสีต่างๆนะครับ เป็นกระดาษโปสเตอร์สีต่างๆนะครับ นักเรียนก็สามารถหาได้หรือจะใช้กระดาษอื่นมาทดแทน แต่ต้องเป็นกระดาษที่มีเนื้อลักษณะเนื้อแข็งหนาๆนิดนึงนะครับ 4. กระดาษแข็งนะกระดาษสีต่างๆ เป็นกระดาษโปสเตอร์นะครับ แล้วก็กระดาษแข็งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ว่ากระดาษสีและกระดาษแข็งเอามาทำอะไร กรรไกร ไม้บรรทัด กาว และก็อย่างสุดท้ายคือดินสอนะครับ หมายเลข2นั่นคือดินสอสี ส่วนหมายเลข8นั้นคือดินสอนะครับ อุปกรณ์นะวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะสามารถทำนะครับ ภาพตั้งโต๊ะก็มี1นะครับ กระดาษ A4 2 ดินสอสี 3 กระดาษสีต่างๆ 4 กระดาษแข็ง 5 กรรไกร 6 ไม้บรรทัด 7 กาว 8 ดินสอนะครับ ครับนักเรียนเรามาดูวิธีทำ นะครับภาพตั้งโต๊ะกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนักเรียนก็นำกระดาษ A4 นะครับมาร่างแบบไว้ก่อนเลยร่างภาพลงไปที่กระดาษ A4 ที่นักเรียนชอบนะครับนักเรียนชอบภาพแบบไหนนักเรียนก็วาดไปเลยนะครับวันนี้คุณมีตัวอย่างภาพใต้ท้องทะเลนะครับมีปลา มีปะการังปลาดาว นะครับมาเป็นแบบให้นักเรียนดูนะนักเรียนอาจจะทำตามคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ นะเดี๋ยวดูจบแล้วนักเรียนลองทำดูก็ได้นะครับ นะภาพตั้งโต๊ะนะครับ วิธีทำก็คือออกแบบนะภาพตั้งโต๊ะโดยการร่างภาพลงในกระดาษ A4 ก่อน นักเรียนก็รู้จักนะครับกระดาษที่เราถ่ายเอกสารนั่นคือกระดาษ A4 นักเรียนก็หยิบขึ้นมาแล้วก็วาดรูปนะครับวาดรูปลงไปที่กระดาษ A4 ครับ2นะครับเรามาดูนะขั้นตอนที่2กันเลยขั้นตอนแรกก็คือร่างภาพบนกระดาษ A4 ไปก่อนนะครับ2วาดองค์ประกอบของภาพตามที่ร่างไว้ลงบนกระดาษสีนะครับนักเรียนรู้นะครับว่ากระดาษสีเอามาทำอะไร นะวาด องค์ประกอบต่างๆของภาพนะที่ร่างไว้นะครับลงบนกระดาษสี อาจจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีชมพู นะนักเรียนไม่ต้องวาดลงไปทั้งหมดนะครับนักเรียนอาจจะชอบปลาสีเหลือง นะครับนักเรียนก็วาดปลาสีเหลืองลงในกระดาษสีเหลืองนะครับวาดตัวปลาลงในกระดาษสีเหลืองนักเรียนชอบปูให้เป็นตัวสีแดง นะครับนักเรียนก็วาดปูลงไปในกระดาษสีแดง นักเรียนชอบปะการังให้เป็นสีเขียว นักเรียนก็วาดปะการังลงในกระดาษสีเขียว นะครับวาดอย่างละชนิดก้อนหินนักเรียนอาจชอบสีน้ำตาลนักเรียนก็วาดสีน้ำตาลลงไปในกระดาษวาดก้อนหินลงไปในกระดาษสีน้ำตาล นะครับอันนี้คือวาดองค์ประกอบต่างๆก็คือแต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้นวาดลงไปในกระดาษสีแต่ละสีที่นักเรียนชอบอยากให้ปลาเป็นตัวสีเหลืองอยากให้ปูเป็นตัวสีแดง หรืออยากให้ปะการังเป็นสีเขียวก้อนหินเป็นสีน้ำตาลก็แล้วแต่นักเรียนนะครับก็วาด นะลงไปในกระดาษนะครับ เพื่อให้เกิดสีสันสวยงามขึ้นมา ครับเราก็มาดูข้อที่3นะครับตัดภาพที่วาดทีละชิ้นนะครับทีละชิ้นจนครบเช่น เราวาดนะครับตัวปลาสีเหลืองเราก็ตัดตัวปลาสีเหลืองออกจากกระดาษสีเหลืองมานะครับ นะวาดตัวปลาสีเขียวเราก็ตัดตัวปลาสีเขียวออกจากกระดาษสีเขียวปะการังสีเขียวเราก็ตัดออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ดูแบบในกระดาษ A4 ที่เราร่างไว้นะครับแล้วเราก็วาดในกระดาษสีต่างๆปูสีแดงก็วาดในกระดาษสีแดงจากนั้นก็ตัดมาเป็นทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับตัดภาพที่วาดทีละชิ้นจนครบในแบบที่เราร่างไว้ ข้อที่4นะครับนักเรียนตัดกระดาษแข็งสีนะครับตัดกระดาษแข็งสีที่จะใช้เป็นพื้นหลังนะครับจะใช้เป็นพื้นหลังให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม แล้วนำภาพที่เราตัดนะเป็นชิ้นเป็นชิ้นมาทากาวแล้วติด ไปบนพื้นหลังนะครับ ของกระดาษนะครับของกระดาษสีสี่เหลี่ยมที่เราตัดไว้ นะครับเห็นไหมครับภาพนี้พื้นหลังเป็นสีอะไรครับนักเรียนทายออกไหมครับ พื้นหลังของภาพนี้ก็เป็นกระดาษสีฟ้านะครับกระดาษสีฟ้าซึ่ง เราก็เอาตัวปลานะครับตัวปลาสีเหลืองเราไปทากาวแล้วก็แปะลงไปนะบนกระดาษสีฟ้าซึ่งเราเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งตัดเป็นพื้นหลังเป็นฉากนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับครูเอา ตัวปลาหรือปะการังหรือปูที่ครูตัดไว้เป็นตัวเป็นตัวนั้นโดยใช้กรรไกรตัดนะครับแล้วก็ไปทากาวแล้วก็แปะนะไปบน นะกระดาษ สี่เหลี่ยมที่ครูตัดเป็นพื้นหลังไว้จะเห็นได้ว่าภาพนี้เหมือนกับในกระดาษ A4 ที่เราออกแบบไว้นะครับเหมือนกับกระดาษ A4 ที่เราออกแบบไว้นะครับนักเรียน ก็นะครับ ทำให้เหมือนแบบนะที่เราร่างไว้เลยนะครับเห็นไหมครับจะเกิดภาพที่สวยงาม นะเราอาจจะเติมความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมไปก็ได้นะครับนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเอาอย่างแบบที่เรา วาดทุกอย่างนะครับเช่นเราอาจวาดไว้ไม่มี ฟองอากาศนะครับหรือมีปลาแค่3ตัวมีปู1ตัวเราอาจจะเติมม้าน้ำ นะครับหรือเติมปลาดาวเพิ่มลงไปหรืออาจจะเติมปะการังเพิ่มลงไปก็ได้นะครับเมื่อเราทำแล้วเนี่ยเราอาจจะวาดเพิ่มเติมไปก็ได้นะครับ นี่คือเป็นความคิดสร้างสรรค์ของเรา นะครับทำง่ายๆนักเรียนลองทำดูนะครับ ข้อที่5นะครับนักเรียนนำกระดาษแข็งมาตัด นะเป็นที่ค้ำยันติดด้านหลังภาพเพื่อให้ภาพตั้งได้นักเรียนจะเห็นตรงวงกลมนะครับที่คุณครูวงไว้นะครับตรงนั้นเมื่อเราตัดกระดาษแข็งแล้วก็คือตัดกระดาษ1แผ่นแล้วก็พับครึ่ง นะครับพับครึ่งแล้วก็พับด้านมุมของกระดาษเป็นสามเหลี่ยมนะ แล้วก็เอาไปติดที่กระดาษแข็งทำด้านบนด้านล่างเหมือนกันนะครับติดที่กระดาษแข็งทากาวให้ติดนะให้สนิทแล้วก็ตั้งได้นะครับอันนี้คืออาจจะไม่แข็งแรงนะครับนักเรียนแต่เราฝึกทำเมื่อเราทำบ่อยๆเข้าเราอาจจะมีความคิดมีจินตนาการแล้วก็ สามารถเอาวัสดุอื่นมาดัดแปลงก็ได้ นะหรือเราจะไม่ร่างแบบนะเราจะหารูปภาพที่เราไปถ่ายตามสถานที่ต่างๆนะหรือรูปภาพในนิตยสารที่เราชอบนะครับแล้วก็นำกระดาษแข็งมาทำตามขั้นตอนนะครับที่2ที่3ที่4ที่5ก็ได้นะครับนักเรียน นะครับ เราอาจจะไม่ร่างแบบเลยนะครับเราอาจจะเอารูปภาพมาติดนะกับกระดาษสี่เหลี่ยม นะแล้วก็ทำขาค้ำยันแบบนี้ก็ได้นะครับนักเรียน แล้วแต่จินตนาการหรือความคิดของนักเรียนแต่คุณครูแนะนำนะครับก็คือเราต้องฝึกทำตามขั้นตอนแบบนี้ไปก่อนนะถ้านักเรียนคนใดเนี่ยว่างๆเนี่ยนักเรียนก็ลองหัดทำดูนะครับนะอาจจะได้ภาพตั้งโต๊ะที่เกิดความสวยงามนะเอาไว้ตั้งโต๊ะโชว์นะครับใน โต๊ะทำงานของเราเองที่บ้านนะครับนะแล้วก็ไม่ต้องลงทุนมากเบื่อเราก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะครับแล้วทำง่ายๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่สั้นๆนะครับแต่คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะได้ความรู้จากคุณครูไปในการทำภาพตั้งโต๊ะนะครับนะอาจจะทำ ง่ายๆนะมันดูอาจจะไม่แข็งแรง เหมือนกับที่เราไปซื้อตามร้านหรือตามห้างสรรพสินค้าแต่ถ้าเราทำแล้วมันเป็นฝีมือของเราเองนะครับเราก็จะเกิดความภาคภูมิใจมันอาจจะไม่สวยนะครับแต่ถ้าเป็นฝีมือของเราเองนั้นเกิดความภาคภูมิใจ แล้วก็นะทำให้เรามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะสร้างงานชิ้นต่อไปได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้คุณครูด้วยนะครับคุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับนักเรียนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ